สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นกันค่ะ ว่า หลังจากเสร็จ จาก ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่น กันค่ะ โอเค เดินดูบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ วันนี้เดี๋ยวสักพักนึงก็แดดออก สักพักนึงก็ฝนตกค่ะเพื่อนๆ เอ่อ แล้วก็ฟ้าก็จะครึ้มแบบนี้นะคะ อาทิตย์นี้น่าจะทั้งอาทิตย์นะคะ นี่นะคะ ก็จะ อ่า ด้านนู้นเป็นโรงงานนะคะ นี่นะคะ ตรงที่เราเดินมาเราจอดรถด้านนู้นนะคะ ข้ามฝั่ง เอ่อ เดินข้ามฝั่งมาแล้วก็มันตรงนี้ค่ะ วันนี้ เอ่อ ลมแรงนะคะเพื่อนๆ หนาว ไป เดินไปเรื่อยๆกัน อ่า ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ลมเข้าไมค์ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นถนน เอ่อ เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้าน กับโรงงานนะคะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ปกตินะคะ ถ้า ถ้าอากาศดีๆ เอ่อ ลมนิ่งๆด้านบนนะคะ ก็จะ ตรงจุดนี้ อืม จะมี เครื่องบินบังคับ ลำเล็กๆนะคะ บินโดยใช้ เอ่อ รีโมทบังคับนะคะ บินตรงนี้นะคะ ประมาณ เอ่อ สาม สามสี่ลำนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ลมแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเดินไกลก็ กลัวว่าจะ เอ่อ ถ้าฝนตกมา ก็จะ ไป ไม่ถึงรถนะคะ เดินเรื่อยๆ ต้นไม้ที่เป็น เอ่อ พุ่มในฝั่งนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ เป็น เอ่อ ที่ไว้ให้นกอาศัยนะคะ แล้วก็แนวกันลมด้วยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะอุ่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าตรงไหนโล่งๆ ก็คือลมพัดมานี่คือเย็นยะเยือกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ใบไม้เริ่มจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือ Hagebutte นะคะ Hagebutte เป็น เอ่อ ลูกของ เอ่อ กุหลาบป่านะคะ เนี่ยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่นะคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนก็จะเก็บไปตากแห้งนะคะ แล้วก็ทำเป็นชาแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เอิ่ม เราไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเรายังรู้จัก เอ่อ ของพวกนี้ เอ่อ ต้นไม้ต้นนี่ยังไม่ ยังไม่ดีพอนะคะ คือต้องศึกษาอีกเยอะค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นนกไหมคะ นกอยู่ด้านบนนั่นนะคะ เนี่ยค่ะ มีแอปเปิลด้วยค่ะ อ๋อ ใช่หรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ แอปเปิล แต่ว่าอันนี้คือ เอ่อ ผลมันเน่าหมดแล้วค่ะ เสียแล้วค่ะ โอเค นี่นะคะ อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็จะแบบนี้นะคะ คือวันนี้แทบจะไม่มีแดดเลยค่ะ มีแดดอยู่สักพักหนึ่งนะคะ นู่นพระอาทิตย์อยู่ด้านบนค่ะ <laughs> ขณะที่เราเดินไปพูดไปนี่ก็เสียงสั่นนะคะ เพราะว่าหนาว เอาเสื้อแขนยาวมา เอ่อ ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ค่ะ เอามาแค่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง อ่า เสื้อแขนยาวอีกตัวอยู่ในรถค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเดินสักพักเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่คนเดียว ก็ อ่า นอกหมู่บ้านไม่ได้น่ากลัวเหมือน เหมือนในเมืองนะคะ ถ้าในเมืองก็ เอ่อ น่ากลัวนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดเลิฟให้เราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บาย